วันนี้มาผัดกะเพราวุ้นเส้นใส่ไก่กันจ้ะ เนี่ยเอาไก่ลงไปผัดก่อนเลย ผัดให้เกือบสุกเลย พอไก่เริ่มสุกแล้วเราก็ใส่พริก น้ำพริกก็มีพริกกับกระเทียม สูตรผัดกะเพรา ก็ผัดให้เข้ากัน ใส่น้ำล้างโคก ผัดให้เข้ากันอีกทีนึง ปรุงด้วยน้ำปลา ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ชอบรสไหนปรุงรสนั้นชิม ชอบตามใจแล้วก็ใส่วุ้นเส้น วุ้นเส้นยาวก็สลิวสับๆกันหน่อย เดี๋ยวจะไปพันคอหอยคนเฒ่าคนแก่เข้าเนาะ เสร็จแล้วก็ไผ่ใบกะเพรา ใส่เยอะๆ จุกๆไปเลย ต้นเองใส่เท่าไหร่ก็ได้เนาะ ผัดให้เข้ากัน ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้ว ผัดวุ้นเส้นไก่ ผัดกะเพราวุ้นเส้นใส่ไก่ มาจ้า ตักข้าวรอกันด้วยมาจ้า